สบายดี สบายดีครับพี่น้องพี่น้องสบายดี อันนี้อากาศหนาวเหลือเกิน แต่ว่าจะไปใส่มอง ใส่มอง ใส่มองที่สระปลาลองดูว่ามันจะได้ไหม ไปชมกันนะครับ มองยุงไร นี่คือสาง ยากเติมอยู่เด้อพี่น้อง ใส่หมองสักโขก แต่ว่าจะเอาลงน้ำ ต่อไปก็จะลงน้ำ แล้วไปเยี่ยมชมกันที่น้ำนะครับ ว่าจะหมานหรือไม่หมาน สิหนาวเสร็จแล้วพี่น้อง หนาวมากเลยนะโอ้โห เอฟ ซี ไลน์ เบิ่งว่า เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศกันที่บ่อปลานะครับ ยูทูบวันที่นี่ ยูทูบก็ได้ YouTube มันออกเลี้ยวอะไรได้ต้องเฟซก่อนนะ ไป มันมันมัน ไปนะครับที่บ่อปลาตรงนี้จะเป็นสวนผักนะครับแมลงก็หดแต่เดี๋ยวก็แห้งเลย ขนาดหดตัวมือเนี่ย
บักเฟืองต้องบักเฟืองมาปลูก
มันอยู่ก็หนัก มันคือเสาแรง น่าเสียของแรงหนาวกัน สององศา แต่ว่าสอบ ว่าขน้อยสอบมากอากาศหนาว ถ้าสอบอากาศหนาว กีฬาสูงเลย นี่กีฬาสูงก็ต้น ต้นนั้นกีฬาเด้อ ไว้กินเบิดผลไม้ ปลูกไว้ก็ได้ บ่ บ่มีกล้วยดอกพี่น้อง ถึงบ่อจะบ่ใส่ได้ครับบ่อนี่เนาะ เพราะว่าไม่ใช่บ่อคนก่อนนะ แต่ว่าเมื่อใดปลาอะไรจากบ่อนี่หรอวะ ใส่บ่อก่อนเครื่องก่อน เป็นจะมีเหือนนะยังมาใส่บ่อนี่ลองเบิ่ง ดู เดี๋ยว เดี๋ยวมอง เป็นดอกเยอะเลย นั่นนี่ฮดเลย ฮดน้ำอยู่ ฮดน้ำไง เอาบ่ว่าได้หมานบ่ ว่าได้ปนบ่ เลี้ยงเขาเสียงเลย โอ้ย ที่เป็นเย็นอยู่พี่น้อง อากาศหนาวเย็นเปิดโอ้ เย็นเปิดจ่อยเด้อ สององศาเด้อนั่น สององศานะลูกกู ฮะ แต่ว่าใส่ป้องใหม่จะได้บ่ยักเว้ย โอ้ยหนาวเลยพี่น้อง หนาวแล้วหนาวแล้ว โอ้ยไม่อยากลงเลย หนาว มันจะลงสิลงแต่ใส่แต่ว่าแต่บ่ลง พี่น้องมันหนาวเพียงเดียว มันตกต่ำเลยมันอารมณ์มัน โอ้ยแม่นบ่นอพี่น้องเลย มันตกต่ำเลย บ่มันบ่ได้อยู่หรอกคุณผู้ชม ถ้าบ่ลง แต่บอกมันหนาวเนาะ เดี๋ยวลงเนี่ย พี่น้อง หนาวแท้